เอา นะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยทุกคนดูดิ Free Fire อัปเดตโหมดใหม่เข้ามานะครับมีชื่อว่า Red Light Green Light หรือมินิเกมที่มีชื่อว่า Squid Game นั่นเองก็ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ที่ Squid Game เนี่ยเข้า Netflix มานะครับผมเนี่ยดูตั้งแต่ 2-3 วันแรกที่มันเข้า Netflix ละก็คือแบบ <laughs> ก็ดูก่อนใครอะครับพ่อมแต่ว่าวันนี้เนี่ย Free Fire ได้ทำการอัปเดตมินิเกมเข้ามาซึ่งต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยยังไม่เคยเล่นเลยนะครับผมก็อยากจะลองเล่นไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่า มาดูดีว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะครับเยสถ้าใครแบบเข้าเกมแล้วไม่มีมินิเกมนะอย่าลืมไปอัปเดตเกมก่อนนะครับอันนี้ผมเพิ่งอัปเดตเกมมาเยสผมเข้าเกมมาละเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยทำไมหันหน้าไม่ได้อะเดี๋ยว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 เฮ้ยผมไม่ได้ตั้งปุ่มเอาเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยผมไม่ได้ตั้งปุ่มโอ้ my god เฮ้ยผมไม่ได้ตั้งปุ่มครับคุณผู้ชม มาแล้ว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 ไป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 ตืดตืดตืดหลบหลังเพื่อน เอาหลบหลังเพื่อนก็ไม่ได้เหรอ เฮ้ยคุณผู้ชม เอาไปเอาไปอ๋อคุณผู้ชมมันกดวิ่งกับกดย่อไม่ได้นะครับผมหลบหลังเพื่อนก็ไม่ได้ ทำไมในหนังมันหลบหลังเพื่อนได้วะ3 2 1โอเคเปิดเสียง let's go เลยละกัน ลาละ โอ้ my god โอเคโอเคตายอู้คนตายโคตรเยอะ เอ้ยปัญหาละผมต้องคนแรกดีวะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ผมอยู่แทบท้ายเลยอะเฮ้ยเดี๋ยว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  ปิดตาดิปิดตาเร็วๆปิดตาเร็วๆโอ้ผมไม่ได้คนแรกเลยอะ สะดุ้งเลย โอ้ผมจะเล่นจนกว่าผมจะได้คนแรกนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยมันโหดเกินโอ้ผมจะเล่นจนกว่าผมจะได้ที่หนึ่งอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ หัวใจแบบเต้นโคตรแรง อันนี้ผมเพิ่งเคยเล่นเลยนะครับโอ้ my god แล้วพวกเองจะได้รู้ว่าใครนะมัน number one โอเคครับคุณผู้ชมลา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 หยุดก่อน เฮ้ยเอาว่าเอาเรื่องเอาเรื่องบอกเลยว่าผมเอาเรื่องมากครับอ๋อถ้ามันยังไม่ปิดตาเราห้ามขยับนะ ลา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  เอาดิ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 ไอ้แต่แม่งมาเรื่องจัดอะไอ้แต่แม่งมา ลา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  เฮ้ยไอ้นั่นมันจะแซงผมไอ้นั่นมันจะแซงผมได้ไงวะเอ็งอย่าเอ็งอย่าครับ กระโดดได้กระโดดได้ เอ้ยไอ้นั่นมันจะแซงผมมาคุณผู้ชมเฮ้ย โอเคโอเคโอเคใจเย็นลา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  เอาดิเอาดิเฮ้ยนั่นมันโหดจังวะเดี๋ยวมาแซงเราเพื่อนทุกคนเห็นปะเฮ้ยลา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 โอ้ ลาลาลาโอ้ผมไม่ได้ที่หนึ่งแล้วว่ะ เฮ้ยลาลาผมไม่ได้ที่หนึ่งแล้วครับคุณผู้ชม เอ้ยโอ้โหดูดิไอ้นั่นได้ที่หนึ่งเฉยเลยอะ โอเคครับ ปิดตาซะดีเพราะว่าคราวนี้ผมก็ไม่ได้ กูไม่ได้ที่หนึ่ง ผมจะต้องเล่นจนพอผมจะได้ที่หนึ่งนะครับโอเคอันนี้เราน่าจะยิงยาวได้เลย
Okay.
มาดิชนะครับคุณผู้ชมแล้วมินิเกมมีอะไรต่อเดี๋ยวดูใต้กระโปรงมั้ง <laughs> เดี๋ยวช่องบินโอเคครับผมโอ้โหตายเรียบเลยอ่ะ แล้วมีแค่นี้เหรอ top 10เลยนี่เอาไม่จนกว่าจะได้ที่หนึ่งอะครับคุณผู้ชมถ้าเป็นชุดสีเขียวให้นี่จะบอกเลยว่ามันจะเท่มากครับโอเค3 2 1ลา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  ลาลาลา อันแน่อันแน่ อันแน่ อันแน่พี่น่ะพี่น่ะโอเคกระโดดกระโดดจุกจุก อันแน่โอ้โห คุณผู้ชมผมไม่ได้ที่หนึ่งอีกแล้วเหรอเดี๋ยวพวกนี้ต้องตายนะครับทุกคนเชื่อผม ลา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  อันแน่อ๋อแค่มันล้าเสร็จนะครับผมแค่มันล้าเสร็จ โอเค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  ลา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 อันนั้นแน่แน่อ๋อ ผมจับทางได้ละแค่มันลาครั้งสุดท้ายนะครับโอ้ตายนะตายนะ ลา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 นี่ล่ะอ๋อ ต่อไปผมได้ที่หนึ่งแน่นอนต่อไปผมได้ที่หนึ่งแน่นอนครับคุณผู้ชมผมบอกเลยลาลา อ้าอ้า โอ้แต่ไม่ได้ที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชม นี่แหละต่อยหน้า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  โอเคเดี๋ยวลองปีนดีว่าต้นไม้เนี่ยมันปีนขึ้นได้หรือเปล่าครับ เฮ้ยปีนได้ป่ะเพื่อนขอปีนได้ดิ เอ้ยขอปีนหน่อยดิขอปีนหัวหน่อยดิเฮ้ยขึ้นไปได้ไงวะ เฮ้ยขึ้นไปได้ไงวะ ดูไอ้พวกนั้นตายดิเอาเวลาจะหมดแล้วนะครับถ้าเวลาหมดไอ้พวกที่เหลือก็ต้องตายนะครับคุณผู้ชมไอ้พวกขี้ขลาดตายเรียบร้อย ผมเข้าใจละแค่มันล้าเสร็จเราก็วิ่งเลยล้าเสร็จแค่แบบมันพอมันล้าครั้งสุดท้ายอ่ะมันจะแบบฟ้าผ่านะครับก่อนนั้นเราก็วิ่งได้ชิวนะฮะแค่มันล้าครั้งสุดท้ายเราก็แค่หยุดนะครับคุณผู้ชมลาลาลา นี่ไงล่ะ โอ้โหมันล้าอีกต้องนานฮะคุณผู้ชม คราวนี้เราจะวิ่งยาวๆแล้วนะฮะ เราจะวิ่งยาวๆ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะกูรู้ไต่ละแต่ไอ้นี่อีกนิดเดียวไอ้นี่อีกนิดเดียวไอ้นี่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ไอ้นี่มันวิ่งช้ากว่าผม โอ้ fucking ไม่ โอ้โหสะดุ้งอ่ะคุณผู้ชมคือแบบสะดุ้งอ่ะ เฮ้ยคุณผู้ชม มันมีร้องเพลงเร็วด้วยเหรอเฮ้ยผมเพิ่งรู้โอ้โห เฮ้ยผมนึกว่าเกมมันจะโง่นะครับสรุปมันมีร้องเพลงเร็วด้วยโอ้โห เวลากู <laughs> เฮ้ยทุกคนเราประมาทไม่ได้นะครับบางทีมันจะร้องแบบเร็วด้วยนะครับ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะอุ้ยมันจะมีคนแซงผมอีกแล้วผมต้องเอาที่หนึ่งดีวะผมอยากได้ที่หนึ่งครับคุณผู้ชม มาดิ เอาเด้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 อย่า เอาเด้เบื่อเด้ เอาดิอย่าคิดแย่งถ้าผมผ่านอีกอันได้ผมก็น่าจะรอดแล้ว กระโดด เจ็บแค่ นี่กระโดดก่อนเพลงจบด้วยกระโดดก่อนเพลงจบด้วยมาดีครับคุณผู้ชมมาดีครับ อุ้ย แม่งมาดีครับคุณผู้ชมกระโดดก่อนเกมจบด้วยอะครับคือไม่อยากจะโม้เดี๋ยวมาดูไอ้พวกนี้แม่งตายกันดิ เฮ้ยถ้าผมออกไปผมจะตายปะคุณผู้ชมถ้าผมออกไป ออกไม่ได้นะครับผม เฮ้ยเราคนแรกอะผมคนแรกอะครับคือไม่อยากจะโม้โอ้ยตัวนี้ตายคาบเส้น เฮ้ยดีนะที่ผมไม่ตายคาบเส้นน่ะเอาไอ้พวกที่เหลือตูม ที่หนึ่ง <laughs> อยู่แล้ว เฮ้ยดีนะที่ผมไม่ตายคาบเส้นนะคือมาระหว่างแบบเพลงจบพอดีเลยเว้ยคุณผู้ชมก็ง่ายๆนะฮะก็แค่รอให้มันร้องลาครั้งสุดท้ายก็จำไว้มันจะลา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 ครั้งสุดท้ายคือฟ้าผ่านะครับผมแต่บางทีมันจะร้องเร็วมากเลยเว้ยคือบางทีแม่งร้องโคตรเร็วอ่ะ เอาละครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับมินิเกม Squid Game ก็มีเท่านี้นะฮะหากใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะก็อย่าลืมอัปเดตเกมแล้วไปเล่นกันนะครับทุกคนแล้วเจอกันแล้ว